นิดแหละ แน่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  ทำตีลูกสาว ทำปั่นทำบ้า ทำเป็นพลา แต่ เอื้อมมือยาวๆอายุยามเยอะแยะ นอกครัวมือเท้า เราขี้เกียจละแอะต้องซึ้งกระเทือไม่อื้อไม่แอะแอบแหลกทำเซเอาเสน่ห์มาแตะอ้าว ถอยห่างไปนิดอีกนิดและห่างอีกสักนิดอีกนิดและถอยห่างไปนิดอีกนิดและห่างอีกสักนิดอีกนิดและ แน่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  ทำตาหวานช่ำจ้องมองลวงลามจะมันชะแล ทำมือทำไม บอกไปแบแบ ชักชวนชมครู ตบยุงปากแหกที่แรกก็อยากนั่งห่างแล้วแหละแล้วแหลกพอพูดเอามือกอดลืมแกะ ถอยห่างไปนิดอีกนิดและห่างอีกสักนิดอีกนิดและถอยห่างไปนิดอีกนิดและห่างอีกสักนิดอีกนิดและ แน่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  ทำตาหวานช่ำจ้องมองลวงลาม จะมันชะแล ทำมือทำไม บอกไปแบแบ ชักชวนชมตรู ตบยุงปอกแหกที่แรกก็ยังมานั่งห่างแล้วแหละแล้วแหลกพอพูดเอามือกอดลืมแกะอ้าว ถอยห่างไปนิดอีกนิดและห่างอีกสักนิดอีกนิดและถอยห่างไปนิดอีกนิดและห่างอีกสักนิดอีกนิดและ ขอบคุณค่ะ
นี่ อยากจะบอกแม่แดงว่า
ว่า
งานหน้าเต้นช้าๆนิดนึง
ทำไมคะ
มือกลองผมตีไม่ทัน
<laughs> ตายแล้ว มือกลองตีตามจังหวะคนเต้น
ทีนี้แม่เร็วมือกลองก็ต้องเร็วตามมาที่
แปลกๆพี่ปิงหนูขอสวัสดีพ่อพ่อแม่ทางโซเชียลหน่อยลืมนะคะ สวัสดีมาก
นี
สวัสดีทุกๆช่อง่เลยนะคะสวัสดี ทุกๆช่องเลยหนูพูดชื่อไม่หมดแน่ๆเพราะว่าหลายช่องมากเลยแต่ที่แน่ๆต้องฝากติดตามช่องต้นข้าวสุปริยานะคะ
อ่า ครับ
Official ตอนนี้ดูอยู่กี่คนคะพี่เกือบ 5,000 คน
เกือบ 5,000 นี่
เป็นกำลังใจให้ช่องสุปริยาด้วยนะคะสุปริยาออฟต้นข้าวสุปริยา Official เย
<laughs> ฝากไว้ด้วย ทาง YouTube
้
บ้านแดง
วันนี้อะไรนะคะ
ไม่ค่อย
มีปะคะพี่ มีเหรอมี
ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจัดให้นะคะ
เออ
รองูเข้าฝัน
<laughs> เออ
ในช่องต้นข้าวเนี่ยก็มีเพลงมีแม่พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยขอเพลงมาเยอะมากๆเหมือนกันนะคะรู้ไหมคะพี่ปิงเพลงอะไร
อ่า ครับ เพลงอะไรจ๊ะ
ครูส่งสัญญาณมา พี่จ๋าหนาวไหม
อ่า
ร้องเพลงนี้แล้วหนูเขินหนูไม่อยากร้องเลย
เหงื่อซกหนาวไหมนะ
หนูกลัวแบบ แต่ว่าอาจารย์นักดนตรีหนูแกะแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเป็นงานหน้าเขียนโน้ตแล้วทนฟังเอ้ยรอฟังหน่อยนะคะ
นี่ <laughs> รอฟัง
ทน สักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่งเขิน
อันนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ว่า พลางทางสองสองหาความชำนาญ